ไปฝั่งนู้นไหม ฝั่งนู้นไม่ร้อน เด้อ จานใหญ่ครับจานใหญ่ ถ่ายทอดสด ใน YouTube เอาชั่วโมง สวัสดีหนึ่งคนที่เข้ามาดูนะคะ ออกกำลังกายค่ะ สวัสดีหกคนที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้พา พี่ชายกับหลาน เอ้ย พี่ชายกับลูก พูดผิด พี่ชายกับลูกมาเล่น ออกกำลังกายกันนะคะ ไปฝั่งโน้นก็ได้ปะย้าย ฝั่งนี้แดดมาแล้วเหรอ ไป ฝั่งโน้น พี่นกเยอะไง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ Fit Firm Exercise ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะ ทำดีๆ วันนี้เป็นวันว่างๆของพี่ชายกับลูกชายนะคะ วันนี้มาเล่นเป็นเพื่อน เราเป็นตากล้องนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เด้ไม่ธรรมดา ผิว ผิวไหวเหมือนสายน้ำ <laughs> มี เยี่ยม นี่ก็คว้างแรงเกิน ไปเก็บเลย กล้องอาจจะไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะแสงย้อนแสง เหมือนฝั่งนู้นจะเข้ากันแหละ ก็มาตรฐานแหละมั้ง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ทักทายคุยได้นะคะ ในอนาคตลูกชายบอกว่า จะเป็นนักบอลระดับชาติ นี่นักบาสเก่านะคะ นักบาสเก่า นี่สุดยอดไหม ตอนนี้แขวนสตาร์ทแล้ว <laughs> แขวนรองเท้า เอ๊ะ เราออกกำลังกายเสร็จเราหิวเราจะไปกินข้าวกันที่ไหนดีเนี่ย เมื่อกี้ขี่รถผ่านอ่ะ ตรงร้านขายยา ตรงสว่างเภสัชอ่ะ ได้กินหมูทอดอ่ะหอม สวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามา และ ที่ได้ออกไปก็ขอบคุณมากนะคะ สุดยอดละโอ้ ไม่ธรรมดา เข้ามาน่ะ นี่ เออ นั่นน่ะ ต้องอย่างนั้นแหละ ให้ลุงอู๋สอนดิ ตอนแย่งอ่ะ ไม่มีคนดูละ <laughs> ตอนแรกมีสิบเอ็ดคนอ่ะ ขี้นกทะลึ่งแล้ว ลุกขึ้นมา ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ นี่ เป็นสนามชุมชนนะคะทุกคนดีมากเลย แต่ขี้นกเยอะไปนิดนึง แต่เดียนรับได้ค่ะ นี่นี่นี่โชว์สเต็ปโชว์สเต็ป ยอด เหนื่อย เอ้ย ปล่อยให้ฉันเอียงกายใจเธอได้ไหม เอาไป ฮะ บ้าเข้าไปดูในช่องดิ มันบันทึกอัตโนมัติ พูดไม่ค่อยเก่ง เอาแล้ว เป็นการแข่งขันระหว่างหลานกับลุงนะคะ ออกกำลังกายให้เหงื่อออกสุขภาพ ปองกิน เดี๋ยวปองกลับไปนะ ปองกินข้าวเป็นหม้อเลยเนี่ยยังไม่ได้หุงข้าวไม่ใช่เหรอ ต้องหุงห้าถ้วยแล้วนะเย้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไม่ได้ฟุกนะ ไม่ได้ฟุก ยังไม่ได้หุงกันดิ ฮะ อะไรข้าว ไปกินข้าวที่บ้านดีกว่า หนูจะไปไหมล่ะ ตลอด เราเลี้ยงว่านเลี้ยงอุจจ่ายนะ <laughs> ร้านเขาเปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้น่ะ เดี๋ยวได้กี่ครั้งแล้วล่ะ เกือบไป ถ้าเบรกไม่ดีเนี่ยเนาะจบเลย ล้ม มีคนดูต้องสามคนชนะ
สามคนเลยไง
<laughs> เหลือสอง หมดแรงอะเริ่มหมดแรงอะ พอยัง
นายจะเอาลูกบาศก์มาแล้ว
พรุ่งนี้ลูกบาศก์มันไป ไม่ใช่ว่าตื่นตื่นมาปวดแข้งปวดขาไง
นอนหลับเลย
เออ คืนนี้หลับสบายแน่นอน เหนื่อย
ไม่เข้า ยืนท้อลูกอะ
อยากอะไรนะ ก็เล่นที
ไหนเนี่ย
วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนสายแล้ว ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย